ในย่านตลาดที่คึกคักกลางเมืองเชียงใหม่ ผู้คนสัญจรผ่านไปทุกวัน แต่ใครจะคิดว่า กลางดึกคืนหนึ่ง จะกลายเป็นฉากฆาตกรรมสุดสะเทือนใจ หญิงแม่ค้าขายลอตเตอรี่วัยกลางคน ถูกพบเป็นศพในแผงขายของของตัวเอง ถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหดเพื่อเงินไม่กี่พันบาท คืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตลาดต้นพยอม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีคนพบศพหญิงวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ชื่อป้าติ๋ม นอนเสียชีวิตอยู่หลังแผงขายลอตเตอรี่ ในสภาพมีเลือดไหลนองพื้น ผ้าพันคอพันคอเธอแน่น ราวกับถูกรัดจนขาดใจตาย ข้างๆศพพบรอยเท้าปริศนา และแผงลอตเตอรี่ถูกรื้อกระจัดกระจาย เงินสดที่เคยมีหายไป รวมถึงโทรศัพท์มือถือก็ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ พบชายต้องสงสัย สวมหมวกแก๊ป เดินวนเวียนอยู่ใกล้แผงลอตเตอรี่ช่วงเกือบตีหนึ่ง ก่อนจะหายตัวไปทางหลังตลาดในเวลาต่อมา พยานคนหนึ่งให้การว่า เห็นชายแปลกหน้าเดินวนอยู่หลายรอบ เหมือนกำลังรอจังหวะไม่มีคนเห็น หลังการสืบสวน ตำรวจตามจับผู้ต้องสงสัยได้ภายในสองวัน ชายคนดังกล่าว อายุ สามสิบสอง ปี เป็นคนเร่ร่อน ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง จากการสอบสวน เขารับสารภาพว่า
ทุกการติดตามของคุณเป็นพลังให้เราได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป
ตั้งใจจะปล้นเงินจากแม่ค้า และใช้ผ้าขนหนูที่หยิบมาจากร้านใกล้เคียง
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้กดติดตามไว้ได้เลยครับ
รัดคอเหยื่อจากด้านหลัง
คดีฆ่าหั่นศพชาวต่างชาติคดีฆาตกรรมเบอร์นาร์ดที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ในขณะเหยื่อกำลังนอนพักในแผง หลังจากฆ่า เขาขโมยเงินประมาณสามพันบาท และโทรศัพท์มือถือ
กลางป่าเงียบสงบในอำเภอแม่แตง
แล้วรีบหลบหนีออกจากตลาดในทันที
จังหวัดเชียงใหม่
ชายคนร้ายถูกแจ้งข้อหาหนัก
มีเงาของความตายที่ไม่มีใครคาดคิดว่า
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
จะกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก
และชิงทรัพย์โดยใช้กำลัง
คดีฆาตกรรมชาวต่างชาติที่ไม่ใช่แค่ฆ่าแต่
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดและลายนิ้วมือจากที่เกิดเหตุแน่นหนา
หั่นศพซ่อนอำพรางอย่างโหดเหี้ยม
ส่งให้ศาลพิจารณาโทษในภายหลัง
เบอร์นาร์ดลีชายชาวอังกฤษวัยหกสิบแปด
โดยไม่สามารถหลบหนีความผิดได้
ปี เดินทางมาอาศัยอยู่ในเชียงใหม่หลายปี
ความสูญเสียที่ไม่อาจตีคืนเป็นเงิน
เขาอาศัยอยู่กับแฟนสาวชาวไทย
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ใจดีเป็นที่รู้จักในตลาด
และทำธุรกิจเล็กๆอยู่ในเขตแม่แตง
ถูกพรากชีวิตไปเพียงเพราะเงินไม่กี่พันบาท
ชีวิตของเขาดูเรียบง่ายและสงบ จนกระทั่งวันที่เขาหายตัวไป
นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมที่ซับซ้อน
วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
แต่เป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ความสิ้นหวัง
เพื่อนของเบอร์นาร์ดแจ้งความว่าเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
และความรุนแรงที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงาของสังคม ใกล้กว่าที่เราคิด
ไม่รับโทรศัพท์ ไม่กลับบ้าน
อย่าลืมระวังภัยรอบตัว
และไม่มีใครพบเห็นอีกเลย
เพราะบางครั้ง
เพียงสองวันถัดมา
คนร้าย อาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด
ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านในอำเภอแม่แตงว่าพบถุงดำต้องสงสัยในลำห้วยกลางป่า
ขอไว้อาลัยแด่ผู้เสียชีวิต
เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดถุงออกมา สิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ขยะ แต่คือชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกหั่นแยกอย่างเป็นระบบ บางส่วนถูกมัดด้วยเทปดำ บางชิ้นถูกห่อด้วยผ้า มีการตัดแขน ขา และลำตัวออกจากกันอย่างมีแบบแผน และยิ่งตรวจสอบ ยิ่งชัดเจนว่าผู้ตายคือเบอร์นาร์ด จากการสืบสวนของตำรวจ จุดไล่ล่าเบาะแสนำไปสู่แฟนสาวของผู้ตาย และชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่านายนพพร ชาวไทยวัยประมาณ สี่สิบ ปี ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนกับเบอร์นาร์ดค่อยๆถูกเปิดเผยว่า มีปัญหาเรื่องเงินและทรัพย์สินที่เบอร์นาร์ดถือครอง รวมถึงข้อสงสัยว่าอาจมีความขัดแย้งส่วนตัวอย่างรุนแรง จากคำให้การและหลักฐานในที่เกิดเหตุ ตำรวจเชื่อว่าเบอร์นาร์ดถูกวางยา หรือถูกลวงไปยังบ้านพักแห่งหนึ่งในอำเภอแม่แตง จากนั้นถูกฆ่าตาย แล้วนำร่างไปหั่นเป็นชิ้นๆ ก่อนบรรจุลงถุงดำ แล้วนำไปทิ้งในป่าและลำห้วยต่างๆ หวังทำลายหลักฐาน แต่คนร้ายลืมไปว่า ไม่มีความลับใดที่ปิดได้ตลอดไป ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ทั้งคู่ พร้อมแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ซ่อนเร้นอำพรางศพ และลักทรัพย์ แม้ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ แต่หลักฐานหลายชิ้นก็ชี้ชัดถึงการมีส่วนร่วม เบอร์นาร์ดอาจไม่มีโอกาสกลับบ้านอีกเลย แต่การจากไปของเขาทำให้สังคมไทยต้องกลับมาถามตัวเองว่า เรารู้จักคนข้างตัวดีแค่ไหน จากชายต่างชาติผู้มาแสวงหาความสงบในเชียงใหม่ สู่เหยื่อของคดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญ ในดินแดนที่เขาเรียกว่าบ้าน นี่คือ คดีฆ่าหันศพเบอร์นาร์ดลี แม่แตง เชียงใหม่ อีกหนึ่งบทของอาชญากรรมที่ไม่มีใครควรถูกลืม
ปริศนาเถ้าถ่านในป่าแม่แตง คดีเผานั่งยางหญิงสาวปริศนา ในเช้าวันหนึ่งของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ มีชายชาวบ้านออกหาของป่าตามปกติ แต่สิ่งที่เขาเจอในเช้าวันนั้น เปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นความทรงจำที่เขาไม่มีวันลืมได้ตลอดชีวิต กลางป่าห่างจากถนนสายหลักเพียงไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร เขาพบกับซากเผาไหม้ดำเป็นต่อตะโก มีกลิ่นเหม็นไหม้ฉุนขึ้นจมูก ไม่ใช่เศษไม้ ไม่ใช่ซากสัตว์ แต่มันคือร่างของมนุษย์ ผู้หญิงคนหนึ่งถูกเผาทั้งเป็น ด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมที่สุด เธอถูกเผานั่งยาง ตำรวจสภ.แม่แตงเข้าตรวจสอบทันที แต่สิ่งที่เจอยิ่งกว่าความโหดเหี้ยมก็คือ ไม่มีใครรู้ว่าผู้ตายเป็นใคร ร่างที่ถูกเผาไหม้จนแทบไม่เหลือโครงหน้า ฟันยังพอให้เก็บ ดี เอ็น เอ ได้ แต่ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีเอกสาร ไม่มีใครมาแจ้งคนหาย ตำรวจเริ่มแกะรอยจากเศษยางรถยนต์ที่พบในที่เกิดเหตุ และการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนเส้นทางเข้าออกในบริเวณนั้น จนพบเบาะแสสำคัญว่า หญิงสาวคนนี้อาจเป็นคนในเครือข่ายหลอกลวงชาวต่างชาติ ที่เพิ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ ข้อมูลที่ได้รับนำไปสู่การระบุตัวตนของผู้เสียชีวิต เธอคือหญิงสาวอายุประมาณ สามสิบ ปี มีประวัติพัวพันกับคดีฉ้อโกง และมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ที่เพิ่งถอนเงินก้อนใหญ่ แรงจูงใจอาจเกี่ยวกับเงินจำนวนมาก หรือความขัดแย้งในเครือข่ายผิดกฎหมาย ผู้ต้องสงสัยคือชายไทยสองคนที่มีประวัติพัวพันกับเธอ หนึ่งในนั้นเคยถูกจับคดีลักลอบขนยาเสพติด และอีกคนเป็นอดีตคนรักของผู้ตาย ทั้งคู่หายตัวไป ทันทีหลังวันที่หญิงสาวคนนั้นหายไป แต่จนถึงวันนี้ คดียังคงคาราคาซัง ไม่มีการตั้งข้อกล่าวหาชัดเจน และผู้ต้องสงสัยก็ยังลอยนวล ร่างของหญิงสาว เผาไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านกลางป่าลึก ไม่มีพิธีศพ ไม่มีญาติอ้างสิทธิ์ ไม่มีแม้แต่ป้ายหลุมศพ มีเพียงเสียงลือในหมู่บ้านว่า หากเข้าไปในป่าแม่แตงช่วงค่ำคืน อาจได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังมาจากตรงที่ร่างเธอเคยถูกเผา คดีเผาหนังยางหญิงสาวในเชียงใหม่ ยังคงเป็นปริศนาสะเทือนใจของคนทั้งเมือง และรอวันหนึ่ง ที่ความจริงจะถูกเปิดเผย
เรื่องคดีน้องจ๋าเด็กหญิงวัยห้าขวบ เสียงหัวเราะของเด็กตัวเล็กๆ มักจะเติมเต็มบ้านให้มีชีวิตชีวา แต่ใครจะคิดว่าเด็กหญิงวัยเพียงห้าขวบ จะกลายเป็นเหยื่อความโหดร้ายของมนุษย์ด้วยกันเอง นี่คือเรื่องจริงของน้องจ๋า เด็กหญิงที่หายตัวไปจากบ้านพักในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนจะพบว่า เธอถูกฆ่าและศพถูกอำพรางในป่าข้างทาง คดีที่สะเทือนขวัญทั้งประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้องจ๋าเด็กหญิงวัยห้าขวบ หายตัวไปจากบ้านพักในพื้นที่ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ครอบครัวพยายามตามหาอย่างสุดกำลัง ทั้งประกาศผ่านชุมชน โซเชียล และแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้เป็นแม่ร้องไห้ทุกคืน และภาวนาเพียงให้ลูกกลับมาอย่างปลอดภัย แต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่าที่ใครคาดคิด เพียงสองวันหลังการหายตัว ชาวบ้านพบร่างของน้องจ๋าในพงหญ้าใกล้ลำเหมืองแห่งหนึ่ง ในสภาพไม่มีชีวิตแล้ว ร่างกายเริ่มเน่าเปื่อย และมีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง การจากไปของเด็กหญิงวัยเพียงห้าขวบ สร้างความสลดใจให้คนทั้งประเทศ คำถามคือ ใครกันที่กล้าลงมือกับเด็กเล็กได้ขนาดนี้ ตำรวจใช้เวลาไม่นานในการคลี่คลายคดี และพุ่งเป้าไปที่ชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน
ทุกการติดตามของคุณเป็นพลังให้เราได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป
ผู้ต้องสงสัยคือ นายสมศักดิ์อายุสามสิบสามปี
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้กดติดตามไว้ได้เลยครับ
ซึ่งเคยต้องคดีล่วงละเมิดมาก่อน และมีพฤติกรรมชวนสงสัย